สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผม Aek Indy ไม่ได้ไปเล่นสเก็ตนะครับวันนี้ เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ค่อนข้างจะป่วยนะครับต้องพักผ่อนรักษาตัวนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย วิดีโอหน้าคือวันศุกร์นี้นะอาจจะไม่ได้ไปเล่นนะครับพยายามจะรักษาตัว เพื่อไปเล่นวันศุกร์นี้ให้ได้แล้วกันนะครับจะได้มีคลิปใหม่ในการเล่นสเก็ตนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาก็คือการมารีวิวสายสะพายสเก็ตบอร์ดนะครับนี่ไง ถ้าใครได้ดูวิดีโอของผมมาเนี่ยน่าจะเห็นแวบๆ
พี่เอกมากับใครครับ
มาก็เลยต้องทำมา ไงได้เปล่า สายสะพายนี่คือผมทำเองนะครับเพื่อที่เวลาไปถ่ายวิดีโอเนี่ยจะได้สะดวกนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาไปลองทำกันดูแล้วก็มีสายสะพายแบบนี้พายสเก็ตกันเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับเพราะว่าทำง่ายทำไม่ยากหรอกนะครับเดี๋ยวมาดู ปวดหัวมาก เอาละ จะเห็นว่าสายสะพายเนี่ยมันจะมีแค่นี้นะครับใครที่จะทำเนี่ยสิ่งที่ต้องมีก็คือกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ วัสดุเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะมาจากกระเป๋าทั้งหมดเลยนะครับกระเป๋าเป้สะพายอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อมีกระเป๋าเป้สะพายแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งอันนี้คือผมตัด สายสะพายหลังเลยนะครับที่จริงๆแล้วมันจะเป็นเป้ ที่สะพายได้สองข้าง ผมก็ตัดมาเป็นข้างหนึ่งเป็นนี่คือทั้งสายเลยของเป้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับตัวล็อกเนี่ยเพื่อเอาไว้ยึด สองข้างนี้นะครับ เพื่อมันจะได้ล็อกตัวสเก็ตเนี่ยไม่ให้หลุด เทคนิคอยู่แค่นี้เองส่วนหนึ่งคือต้องมีสายสะพายแบบนี้นะครับสองแล้วก็ต้องมีไอ้ที่ แปะๆแบบนี้นะครับ เพื่อยึดสเก็ตแล้วส่วนนี้ก็เป็นสายสะพายข้างนะครับ เพื่อมาล็อกตรงนี้นะครับเราก็แค่ไปวัด ให้มัน ได้ขนาดพอดีกับสเก็ตนะครับ แบบนี้ หนึ่งข้างสองข้าง แบบนี้ จากนั้นเราก็มาเย็บติดกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวยึดเท่านั้นเอง เอาละ พอเรามีวัสดุแบบนี้เราก็เอาไปให้ที่ร้านเย็บผ้าทั่วไปเย็บให้ได้นะครับให้มันติดกันแบบนี้ เราข้อสำคัญตอนเย็บ ต้องเย็บติดจากตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เพราะถ้าเย็บตอนแรกเนี่ยผมก็เย็บแค่ตรงนี้แต่ว่าเวลาสะพายเนี่ย มันจะดึงออกมาทำให้ ไม่ยึดกับสเก็ต แต่ถ้าเรา เย็บติดจากตรงนี้เนี่ยมันก็จะแก้ให้ ติดกับสเก็ตได้นะครับ เนี่ย ข้อระวังก็แค่ตรงนี้นี่เองเย็บตอนเย็บเนี่ย แค่นั้น เทคนิคก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากจากนั้นเราก็สะพายได้แล้ว เป็นสายสะพายสเก็ตบอร์ด แบบนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมาย ประมาณนี้เราก็ สะพายแบบเป้ธรรมดาได้เลย แบบนี้นะ หรือว่าเอาเข้าแบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็สะดวกในการ ไม่ต้องถือเวลาไปไหนก็ทำอะไรสะดวกถ่ายวิดีโอหรือจะทำอะไรก็ว่าไป โอเควันนี้อาจจะแบบเพลาๆนะเพราะว่า ปวดหัวนิดหน่อยนะครับโอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็เม้นไว้ข้างล่างกันเดี๋ยวจะมาตอบนะครับผมก็ยังไงเจอกันในวันศุกร์นี้เดี๋ยวจะไปเล่นสวนเบญจสิรินะครับถ้าใครไปก็เจอกันได้เลย น่าจะไปนะเพราะว่าพยายามจะรักษาตัวให้ไปได้เพราะว่า ประมาณนั้นแหละ เพื่อนๆจะได้ดูคลิปวิดีโอกันถ้าไงเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ
แต่ว่ามันมีใส่ผ่านนั้นนะ
ก็เอาออกไง
โอ้โห
เนี่ยจริงแล้วข้ามไปเลย